One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเมาท์มอยหอยสัง กับโตโต้เทยไทยจ้า ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามนะคะ วาจาใดคำพูดใด ไม่ไพเราะเสนาะหูก็เตะเข้าป่าเข้าดงไปเลยนะคะสำหรับคำพูดของโตโต้เอง อันไหนดีมีประโยชน์ก็ นำไปปรับนำไปคิดนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะอันไหนไม่ดีก็ถือว่าเป็นความบันเทิงไปแล้วกันนะคะ ตามข่าวคราวอยู่สำหรับช่วงนี้นะคะ เมื่อคืนโตโต้ก็ติดตามข่าวจนตั้งแต่ 2 3 4 ทุ่มไปเลยของฝั่งยุโรปก็เป็นบ้านเราก็ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ไปนะคะ คือข่าวไอ้ดาราสาวนะคะ แตงโมนิดานะคะ ที่พลัดตกเรือตรงแถวสะพานพระราม 7นะคะย่านนั้นบริเวณนั้นนะคะ ตกแม่น้ำไอ้เจ้าพระยานะคะ โตโต้ก็ลุ้นไปด้วยนะคะ ติดตามไปด้วยก็ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยกลับคืนมานะคะ ตอนเช้ามาก็มาดูต่อก็ยังหากันไม่เจอนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยทั้งทีมนักประดาน้ำทั้งทีมค้นหาต่างๆ ญาติพี่น้องต่างๆของแตงโมด้วยก็ถือว่าเอาใจช่วยนะคะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยทุกอย่างได้กลับคืนมาแล้วกันนะคะ ก็เป็นข่าวที่สะเทือนอกสะเทือนใจตกอกตกใจทางเมืองไทยเราเหมือนกันค่ะ สำหรับทางยุโรปเองตอนนี้ก็ประชุมเหมือนกันฮอลแลนด์ก็ประชุมสหภาพยุโรปก็ประชุมใหญ่ที่เบลเยียมนะคะ ฝั่งอเมริกาก็ประชุมกันจะเอาแบบไหนดีตอนนี้เขาก็พยายาม ตัดหลากหลายอย่างคว่ำบาตรประเทศรัสเซียนะคะ5อย่างใหญ่ๆก็คือทั้งการส่งออกการเงิน การเดินทางอะไรต่างๆเกี่ยวกับของประเทศรัสเซียก็ช่วยกันบล็อกหลากหลายอย่างดูซิว่า จะอ่อนลงไหมจะยุติลงบ้างหรือเปล่านะคะ เขาก็หลากหลายประเทศทั้งโปรตุเกสเอ่ยทางฝรั่งเศสเอ่ยหลากหลายเมืองก็ประท้วงใหญ่ที่หน้าสถานทูตรัสเซียต่างๆนะคะอยากให้รัสเซีย ลดความรุนแรงลงอะไรลงนะคะ อย่างไงก็ ขอให้สงครามครั้งนี้อย่ายืดเยื้อเลยนะคะมีแต่ความสูญเสียกับสูญเสียเมื่อเช้าโตโต้ก็เห็น ประชาชนพลเมืองทางยูเครนแล้วก็สงสารนะคะลงไปอยู่ตามสถานีรถไฟใต้ดินต่างๆไปนอนกันที่นู่นเป็นอุโมงค์เป็นอะไรกันนะคะ หดหูใจค่ะเมื่อเช้าก็น้ำหูน้ำตาไหลไปตามข่าวอีกนะคะทุกคนค่ะ เราก็ลุ้นไปอะไรไปเพราะเราอยู่ฝั่งยุโรปนะคะจะอยู่ไกลก็เหมือนใกล้นั่นแหละค่ะ ไม่รู้จะว่าไงกันดีนะคะยังไงก็ขออย่าให้เกิดสงครามไอ้โลกครั้งยิ่งใหญ่นี้เลยนะคะถ้าอเมริกากับยุโรปร่วมมือกันถ้า จะเอากันจริงๆมันก็จะยิงกันไปทั่วฟ้าไปเลยนะคะโลกใบนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะยังไงก็ภาวนากันอย่ายืดเยื้อนะคะจบจากโควิดซาลงแล้วอะไรแล้วก็ ให้เศรษฐกิจทั่วโลกได้กลับมาฟื้นฟูทีเถอะถ้ามาติดกับสงคราม น้ำมูกน้ำมันข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจมกันลงอีกรอบนะคะเราก็ลุ้นกันไปภาวนากันไปนะคะขอให้คลี่คลายไปในทางที่ดี วันนี้ก็ พี่น้องพี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาก็ถามกันมาใหญ่เลยในทาง Facebook นะคะโตโต้ก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องสงครามต่างๆนี่แหละค่ะ เขาก็ถามกันมาใหญ่ว่าเมื่อไรจะกลับเมืองไทยอย่างนู้นอย่างนี้คนก็ไม่เข้าใจแต่จริงๆแล้วโตโต้เองคุยกับแม่แทบทุกวันวันเว้นวันเลยก็ว่าได้นะคะเราน่ะลูกติดแม่นะคะเราจะคุยกับแม่วันเว้นวันซะส่วนมากก็จะได้เห็นหน้ากันได้เปิดกล้องพอดีหลานสาวไปอยู่กับยายแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำอยู่ที่ร้านอะไรอย่างนี้นะคะ ลุงป้าน้าอาเขามาเขาไม่เข้าใจเขาก็ถาม เราก็เลยชี้แจงไปนะคะตอนนี้ แฟนก็ทำเรื่องยื่นเกษียณอะไรต่างๆให้เสร็จสรรพเรื่องเอกสารต่างๆของแกไป ราวๆสิ้นเดือนมิถุนายนก็คงจะเสร็จหลังจากนั้นโตโต้กับแฟนถึงจะ plan ไปเมืองไทยเดือนสิงหากันยา เราก็จะถึงได้ไปนานขึ้นนะคะปกติไปได้แค่3 อาทิตย์เพราะว่าแฟนต้องทำงานนะคะ ตอนนี้โตโต้ก็ไม่ได้ทำงานประจำเพราะแฟนใกล้เกษียณแล้วแต่ถ้ามีลูกค้าโตโต้ก็มีนวดนะคะมีลูกค้าประจำอาทิตย์ละ 2-3 คนโตโต้ก็นวดไปเสริมเติมกันไปพอได้ มีอะไรทำนะคะคนทำงานเป็นคนที่มีคุณค่าทุกคนทุกคนมีค่าในตัวเองนะคะอย่างน้อยเราก็อาจจะมีค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมคะ <laughs> เอา ก็อธิบายให้ญาติพี่น้องไปนะคะต่อไปก็คงจะทยอยไปทางเมืองไทยอาจจะนานขึ้นลองไปพาแฟนไป6 อาทิตย์2 เดือน3 เดือนก็ว่ากันไปลองดูซิแต่บ้านโซนทางนี้แกก็ไม่ขายหรอกค่ะแกก็ห่วงบ้านห่วงอะไร เพราะว่าหลากหลายอย่างแกประเมินไปสาธารณูปโภคเอ่ยการเป็นการอยู่ทางบ้านเราเอ่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเอ่ยอะไรยังไงแกก็ฟังฟังไปเราก็ตัดสินใจไปเป็นขั้นเป็นตอนนะคะในวันข้างหน้าแต่เราโดนคำถามทีไรเมื่อไหร่จะมาบ้านเมื่อไหร่จะกลับบ้านเราก็จุกอกเหมือนกันนะคะเราอยู่แดนไกลเราเป็นเมียฝรั่งเรามาอยู่กับแฟนกับสามีเพราะความรักความผูกพันที่มีให้กันถึงได้มาดั้นด้นมาอยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ แล้วก็โตโต้ก็เห็นคำถามบางคำถามบอกว่าทำไมต้องช่วยเหลือพี่น้องงงจังเลยนะคะนี่ก็ขอตอบ FC หน่อยนึงนะคะ เรามีความรักความผูกพันไม้ยังต่างป้องพี่น้องยังต่างใจแต่สายเลือดสายใยความผูกพันมันก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเป็นยังไงมากับครอบครัวตัวเองนะคะความรักความผูกพันความเคยเป็นเคยอยู่กันมายังไงสำหรับโตโต้เองนะคะเฉพาะโตโต้ เคยส่งเสียพ่อแม่พี่น้องมาเท่าที่ช่วยได้ตั้งแต่ตัวเองอายุ 17-18 ปีมาโตโต้ก็ทำงานหาเงินก็ส่งเสียพ่อแม่มาตลอดช่วยพี่น้องมาตลอดเท่าที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งเรามีผัวฝรั่งมีสามีฝรั่งคำว่าผัวฝรั่งสามีฝรั่งบางครั้งมันก็ตีหนังหน้าเราไว้ น้อยหรือมาก อันไหนที่เราพอหยิบพอยื่นพอช่วยเราก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งโตโต้เป็นแบบนี้ไม่มีลูกมีเต้าเป็นลักษณะนี้เขาก็ถือว่าเราภาระไม่เยอะอย่างแฟนก็เป็นแบบเราเขาไม่เคยมีลูกมีเมียมาก่อนมันก็เป็นส่วนดีอีกส่วนหนึ่งที่โตโต้ ที่เรา พอได้หยิบได้ยื่นได้ช่วยทางเมืองไทยได้นะคะใครทำได้ก็ทำใครทำไม่ได้ก็ไม่ได้ว่ากันสำหรับตรงนี้แล้วแต่คำพูดคำจาแล้วแต่จะตกลงกับพ่อแม่พี่น้องตัวเองว่า เป็นลักษณะไหนนะคะ เราใช้ชีวิตในแบบของเราเราไม่ต้องไปเลียนแบบใครเป็นตัวของเราดีที่สุดนะคะที่ตัดสินใจมาอยู่กับแฟนกับสามีก็หนึ่งในล้านคนที่จะมีคนที่รักเรา ถึงในโลกใบนี้มีคนหลายหลายสิบล้านคนร้อยล้านคนก็จริงแต่จะมี สักกี่คนเล่าหรอคะที่รักเราจริงนะคะนอกเหนือจากพ่อแม่ของเรามานะคะเราจึงได้มาใช้ชีวิตอยู่กับเขาผูกพันกันดูแลกันห่วงใยกันนะคะเขาดูแลเราเต็มที่เราก็ ดูแลเขาเท่าที่เราทำได้นะคะงานบ้านงานราชงานหลวงโตโต้ก็ทำไปอันไหนที่ทำได้ก็ทำไปนะคะแต่เวลาใครถามมาแต่ทีนี้โตโต้ก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะในทาง Facebook นั่นแหละอธิบายให้ญาติพี่น้องฟังแล้วว่าตอนนี้ รอแฟนเกษียณทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวก่อนถึงจะไปไทยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ภาวนาให้สงครามครั้งนี้อย่ายืดเยื้อการบินการอะไรต่างๆก็ขอให้ผ่านน่านฟ้ายูเครนรัสเซียอะไรไปได้นะคะแต่ถ้าผ่านไม่ได้สายการบินเขาก็คงจะหาทางว่าจะไปแบบไหนกันดีจากเคยไปบ้านเรา11ชั่วโมง12ชั่วโมงถึงหรือว่าจะวนไปจน13 14 15ชั่วโมงถึงจะถึงก็ว่ากันไป ในวันข้างหน้ายังไงก็ นะคะ ขอยุติเร็วไวเถอะค่ะมันมีแต่ความสูญเสียนะคะสูญเสียทรัพย์สินต่างๆสูญเสียชีวิต นะคะคนบริสุทธิ์ต่างๆทหารต้องมาล้มตายเพราะ ทิฏฐิเพราะมานะเพราะอะไรนะคะ โตโต้ก็ไม่รู้จะว่าไงดีนะคะไอ้ หน้าก้อคอสั้นนี้ก็ไม่รู้จะฟังคนหรือเปล่าไอ้หน้าเหลี่ยมนี่แหละค่ะพูดตรงๆเถอะโตโต้เป็นนักข่าวไม่ได้หรอกนะคะเพราะลำเอียงค่ะเราเข้าข้างยูเครนอยู่แล้วนะคะ เป็นนักข่าวไม่ได้หรอกค่ะแต่ก็พูดให้ FC ให้กันฟังด้วยกันนี่แหละค่ะ เอา ว่ากันไปนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายดีๆแล้วกันทางเมืองไทยเราโควิดโคโรนาก็กำลังระบาดกันเยอะนะคะ ก็ใครไม่เป็นเยอะก็ดูแลตัวเองที่บ้านโตโต้ก็เป็นหายไปแล้วได้ อาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะคะถ้าไม่เป็นเยอะก็ท่องใส่จิตใส่ใจตัวเองตั้งสติขึ้นมาแล้วกันค่ะว่าเราเป็นไข้หวัดนะคะเราจะได้มีพลังกายพลังใจสู้กับมันไปปวดหัวตัวร้อนก็ยาพาราละค่ะที่โตโต้หายก็พาราบ้าง ฟ้าทลายโจรบ้าง น้ำร้อนทุกวันเลยค่ะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำขิงน้ำมะนาวมีอะไรชงดื่มชงกินลงไปนะคะ ถึงเวลามัน หายมันก็หายนะคะอย่างน้อยเราก็ได้รับวัคซีนแล้ว นะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะยังเป็นเรื่องของข่าวคราวต่างๆนะคะทางบ้านเราด้วยทางยุโรปด้วยมีอะไรก็จะ อัปเดตให้กันฟังไปเรื่อยๆนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนเป็นแบบไหนผสมประสานกับเรื่องราวชีวิตตัวเองเรื่องราวความเป็นมาการเป็นเมียฝรั่งต่างๆตรงนู้นตรงนี้พี่น้องเพื่อนๆเป็นแบบไหนก็เล่าสู่กันฟังตรงนี้ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปค่ะ แต่ก่อนโตโต้ก็จะพูดภาษาอีสานนะคะในคลิปแต่ตอนนี้ก็ผสมผสานอีสานบ้างไทยบ้างเน้นไทยเพราะว่า FC ก็มาจากหลายภาคจากหลากหลายจังหวัดจะได้เข้าใจไปด้วยกันเนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ